สวัสดีครับจากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเป็นหูอ่าน LP เจ็ดห้าหนึ่งหก แล้วก็ เจ็ดห้าสาม Bluetooth นะครับผมตัวนี้ซึ่งจะเป็น option ที่มากับหูอ่านโดยตรงนะครับทางลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม สำหรับข้อดีของตัวหูอ่านรุ่น Bluetooth นี่นะครับผมสามารถต่อเข้ากับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตไร้สายโดยจะ ทำหน้าที่แสดงค่าน้ำหนักเหมือนกับตัวหูอ่านโดยตรงเลยนะครับผม และข้อดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นข้อดีที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้สามารถเก็บข้อมูลและก็ส่งข้อมูลได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับผม ต่อไปเราจะมาสาธิตการใช้งานดูนะครับผม ก่อนหนึ่งเราเปิดเครื่องชั่งนะครับเปิดเครื่องชั่งเสร็จแล้วเราก็จะมาเปิด ที่ตัวแอปนะครับผม พอเราเปิดเครื่องตัวแท็บเล็ตนะครับผมเราก็จะมาดูในส่วนแอปนะครับผมที่จะใช้งานจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Weighing Bluetooth นะครับผมซึ่งในส่วนของถ้าลูกค้าซื้อไปจะส่งไฟล์ในส่วนของแอปตัวนี้ให้ทางลูกค้าไปลงนะครับผม พอเรากดเข้าไปในตัวแอปนะครับผม ก็จะหน้าจอคล้ายๆกับตัวหูอ่านนะครับอันดับแรกเราก็ต้องมาจับคู่กันก่อนนะครับผมในส่วนของตัว เครื่องแท็บเล็ตกับตัว หูอ่านนะครับเรา search นะครับผม กด search เข้าไปนะครับเราก็จะเจอในส่วนของตัว serial ของตัวหูอ่านนะครับผมซึ่งจะอยู่ด้านหลัง serial บลูทูธที่อยู่ด้านหลังของตัวหูอ่านนะครับผม ปั๊บพอเรา search เจอ serial เราก็กดเชื่อมต่อได้ทันทีเลยนะครับผม ปั๊บพอตัวเครื่องชั่งเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตแล้วนะครับผมในส่วนของหน้าจอก็จะเหมือนกันแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม เรามาลอง test กันดูนะครับผม ครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวค่าน้ำหนักทั้งสองหน้าจอนี่เหมือนกันนะครับผมข้อดีอย่างหนึ่งที่แจ้งนะครับสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เพียงเรากด save นะครับผม เวลาชั่งเราก็กด save กด save ทุกครั้งนะครับผม ในส่วนของข้อมูลก็จะบันทึกเป็นไฟล์ Excel นะครับก็คือจะมีในส่วนวันที่เวลาแล้วก็น้ำหนักนะครับ คร่าวๆ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการส่งข้อมูลนะครับผมพอเรากด save ในส่วนของการชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะครับเราก็สามารถ ส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ให้เรากด ปุ่ม save นะครับผม แล้วก็กด ตรง Export นะครับผมก็จะให้ตั้งชื่อไฟล์นะครับผมเราก็ตั้งชื่อไฟล์เสร็จเราก็กด yes นะครับผมแล้วก็ yes อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเข้าในส่วนของหน้าจออีเมล ซึ่งเราสามารถส่งไฟล์ Excel เนี่ยนะครับให้กับทางหัวหน้าหรือว่าผู้ใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับผม ก็จะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งของตัวของตัวหัวอ่านรุ่นนี้นะครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมขอบคุณมากครับ